อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนเรื่องฟังก์ชันคู่และฟังก์ชันคี่นะครับ ฟังก์ชันคู่ภาษาอังกฤษก็คือ even function นะครับ ส่วนฟังก์ชันคี่ก็คือ odd function ก่อนอื่นเรามาดูนิยามก่อนครับ นิยามครับ เขาบอกว่าเขาให้ f เป็น real function นะครับ เป็นฟังก์ชันค่าจริงนะครับ ตัวแรกก่อนครับ เขาบอกว่าฟัง the function f นะครับ จะถูกเรียกว่า odd function นะครับ ถ้า f ถ้านะครับ f ลบ x เท่ากับลบ fx นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ มาดูครับ ฟังก์ชันไหนบ้างที่มีสมบัติดังกล่าวนะครับ ก็คือสมบัติ f ลบ x เท่ากับ fx นะครับ ก็คือฟังก์ชันที่เรารู้จักก็คือยกตัวอย่างเช่น ฟังก์ชัน x นะครับ เพราะอะไรครับถึงเป็นฟังก์ชันคี่ทำไมถึงเป็น odd นะครับ เพราะว่าเราดูการพิสูจน์ครับ ก็คือเรา consider ตัวนี้ก่อนครับ f ลบ x จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ลบของ x แต่เนื่องจากว่า x คืออะไรครับ fx มันก็คือตัวนี้มันสอดคล้องเพราะฉะนั้นเราจะสรุปว่า fx เท่ากับ x เป็นอะไรครับ เป็นฟังก์ชันคี่นะครับ ต่อไปมาดูอีกตัวอย่างครับ ฟังก์ชันที่เราน่าจะรู้จักครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือฟังก์ชันตัวนี้ครับ fx เท่ากับ sin x นะครับ ลองดูครับ เราพิจารณาก่อนว่าเป็นฟังก์ชันคี่หรือเปล่าก็คือ f ลบ x จะเท่ากับ sin ลบ x ใช่ไหมครับ แต่เนื่องจาก sin ลบ x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ลบ sin x แต่เราทราบว่า fx คือ sin x เพราะฉะนั้น sin ตัวนี้ก็คือ fx ก็คือจะมีค่าเท่ากับลบ fx นะครับ สอดคล้องกับนิยามของฟังก์ชันคี่นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปว่า fx เท่ากับ sin x เป็นอะไรครับ เป็นฟังก์ชันคี่นะครับ มาดูลักษณะกราฟครับ กราฟของฟังก์ชันคี่เป็นลักษณะอย่างไรครับ เอามาดูก่อนตัวแรกก่อนคือ y เท่ากับ x นะครับ y เท่ากับ x กราฟของมันเป็นแบบไหนอ่าเป็นเส้นตรงอย่างนี้นะครับ เป็นสมการเส้นตรงปุ๊บ แล้วมาดูอีกตัวหนึ่งครับ กราฟ y เท่ากับเอ่อ sin x นะครับ sin x นะครับสองกราฟนี้มีลักษณะความมีอะไรที่เหมือนกันครับ ก็คือว่าการสมมาตรครับ คุณดูครับ คุณเคยเรียนอนุบาลใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราเคยทาสีครับ ถ้าเกิดเราทาสีฝั่งนี้ครับ ทาสีฝั่งนี้นะครับ แล้วพับแกน x ขึ้นมา มันจะให้สีโผล่มาด้านตรงนี้ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นพอทับแกน y อีกทีหนึ่ง สีแดงกับสีดำจะทับกันพอดี อย่างนี้จะเป็นฟังก์ชันคี่ครับ เอาใหม่นะครับ ดูนะครับ ก็คือว่า หนึ่ง เราพับแกน y พับแกน x ก่อน พับแกน x จากตรงนี้นะครับ มันก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นคุณก็พับแกน y ทีจะทับกันพอดีนะครับ อย่างนี้คือสมบัติของฟังก์ชันคี่ มาดูลักษณะกราฟ มาดูต่อครับ ถ้าลักษณะอย่างนี้เป็นฟังก์ชันคี่ไหมฟังก์ชันอย่างนี้ครับ อย่างนี้ก็เป็นฟังก์ชันคี่เหมือนกันนะครับ เป็น odd function เหมือนกันนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเกิดว่าคุณทับฝั่งลบตรงนี้ครับ ทาสีฝั่งลบตรงนี้ แล้วพับแกน x มันจะโผล่ขึ้นไปทางนี้ แล้วคุณพับแกน y ทีหนึ่ง มันจะทับกันพอดีนะครับ นี่คือลักษณะของฟังก์ชันคี่ ต่อไปมาดูฟังก์ชันคู่ครับ ฟังก์ชันคู่ก็คือว่าฟังก์ชันนะครับ ถ้า f ลบ x เท่ากับ fx นะครับ เอามาดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างก็คือถ้า fx เท่ากับ x กำลังสอง เรามาพิจารณาครับ ก็คือ f ลบ x จะเท่ากับลบ x ทั้งหมดกำลังสอง ก็คือเป็น x กำลังสอง ซึ่ง x กำลังสองก็คืออะไรครับ fx แสดงว่าเพราะฉะนั้น fx เท่ากับ x กำลังสองเป็นอะไรครับ เป็นฟังก์ชันคู่นะครับอ่า ต่อไปมาดูฟังก์ชันต่อไปครับ ฟังก์ชัน fx เท่ากับ cos x นะครับ เราพิจารณาครับ f ลบ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือ cos ลบ x cos ลบ x ก็มีค่าเท่ากับ cos x เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ ตามสอดคล้องกันเลยครับ ก็คือว่า f ลบ x เท่ากับ fx นะครับ มันเพราะฉะนั้นจะสรุปว่า fx เท่ากับ cos x เป็นฟังก์ชันคู่เหมือนกันนะครับ อ่า มาดูลักษณะกราฟครับ มาดูครับ y เท่ากับ x กำลังสอง เป็นกราฟลักษณะอย่างไรครับ ก็คือเป็นรูปพาราโบลา คุณดูครับลักษณะกราฟของมันก็คือว่าถ้าเกิดคุณพับแกน y อย่างเดียวนะครับ คุณพับแกน y แกน y มันจะสมมาตรกับแกน y ทันทีครับ ทาสีอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วพับแกน y มันจะทับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้คือบ่งบอกว่ามันเป็นฟังก์ชันคู่นะครับ เอามาดูกราฟ cos ครับ กราฟ cos เป็นแบบไหนเอ่ย ก็เป็นแบบนี้นะครับ อ่า คุณดูครับ คุณก็เหมือนเดิมครับ ใช้ความรู้ก็คือคุณระบายสีฝั่งนี้ แล้วคุณพับแกน y ปุ๊บ มันจะทับกันพอดี อย่างนี้นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันคู่นะครับ ยกตัวอย่างอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ฟังก์ชันอะไรดี อ่า สมมติเป็นรูป เอ่อ อย่างนี้ครับ อย่างนี้เป็นต้น คุณเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าคุณระบายสีบริเวณตรงนี้นะครับ ฝั่งลบหมดเลย คุณระบายสีปุ๊บ แล้วคุณพับแกน y มันจะทับกันพอดี อย่างนี้ก็เป็นฟังก์ชันคู่นะครับ ต่อไปมาดูสมบัติครับ สมบัติของฟังก์ชันนะครับ เขาบอกว่า ทฤษฎีครับ เขาบอกว่าถ้าให้ โอ หนึ่ง แล้วก็ โอ สอง นะครับ เป็น เอ่อ odd function นะครับ เป็นฟังก์ชันคี่นะครับ เฮ้ย ฟังก์ชันคี่นะครับ แล้วก็ อี หนึ่ง แล้วก็ อี สอง นะครับ เป็น even function เป็นฟังก์ชันคู่นะครับ นะครับ เราจะได้ว่าตัวแรกครับ ก็คือ คี่บวกคี่เป็นคี่นะครับ เป็นคี่นะครับ มาดูการพิสูจน์ครับ การพิสูจน์ เนื่องจากฟังก์ชันตัวนี้มันบวกกันนะครับ เราสามารถเขียนรูปฟอร์มของนี้ โอ หนึ่ง บวก โอ สอง นะครับ ของลบ x นะครับ จะเท่ากับ โอ หนึ่ง ลบ x บวก โอ สอง ลบ x เนื่องจากว่า โอ หนึ่ง กับ โอ สอง เป็นฟังก์ชันคี่ เพราะฉะนั้น โอ หนึ่ง ลบ x จะเท่ากับลบ โอ หนึ่ง x โอ สอง ก็เหมือนกันจะได้เป็นลบ โอ สอง x นะครับ แล้วดึงลบออกมาเป็นตัวร่วมนะครับ คุณจะได้ตรงนี้เป็น โอ หนึ่ง x บวก โอ สอง x นะครับ แล้วดึงตัวแล้วเราจากนั้นก็ก็เขียนรูปฟอร์มของฟังก์ชันบวกกันได้ก็คือ โอ หนึ่ง บวก โอ สอง x นะครับ จากสมบัติของมันครับ ถ้าเรามองตรงนี้เป็นตัว f f ลบ x จะเท่ากับลบ fx นะครับ เพราะนั้นตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันคี่ทำนองเดียวกันครับในการคูณครับ ถ้าคู่บวกคู่นะครับ คู่บวกคู่ก็จะเป็นคู่ครับนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันถ้าเป็นลบก็จะรักษาเอ่อ property เหมือนเดิมครับ ต่อไปครับ สาม ครับ คู่คี่คูณคู่นะครับ จะเท่ากับคี่นะครับมาดูการพิสูจน์นะครับ การพิสูจน์ก็คือว่า ก็เหมือนเดิมครับ ฟังก์ชันมันคูณกัน ก็ลบ x ก่อนตัวนี้จะเท่ากับกระจายเข้าไปก็เป็นตัวนี้ เนื่องจาก o ตัวนี้เป็นฟังก์ชันคี่นะครับ เพราะนั้นตัวนี้จะเท่ากับลบ โอ หนึ่ง x แล้วเนื่องจาก e เป็นฟังก์ชันคี่เป็นฟังก์ชันคู่นะครับ คุณจะได้ตรงนี้คือ e หนึ่ง x นะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถเขียนรูปฟอร์มของลบของ โอ หนึ่ง e หนึ่ง x ได้ทำนองเดียวกันครับ คุณจะเห็นว่าตรงนี้คือ f f ลบ x เท่ากับลบ fx เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันคี่นะครับ สี่ ครับ คี่คูณคี่นะครับ คี่คูณคี่ออกมาได้คู่ครับ ห้า คู่คูณคู่ครับ ออกมาได้คู่ครับ หลักการจำง่ายๆนะครับ ในการคูณกันก็คือถ้าเหมือนกันออกมาได้คู่ แต่ถ้าเกิดต่างกันคูณกันก็เป็นคี่นะครับทำไมเราต้องเรียนฟังก์ชันคู่ฟังก์ชันคี่มันมีความสำคัญอย่างไรครับ มาดูครับสมบัติครับ เมื่อกี้ที่เราพูดตัวอย่างนะครับเออเมื่อกี้ตัวอย่างกราฟของฟังก์ชันคี่ก็คืออะไรครับ y เท่ากับ fx ใช่ไหมครับอ่า y เท่ากับ fx นะเออ fx เท่ากับ x นะครับเอามาดูลักษณะกราฟครับเป็นอย่างนี้ y เท่ากับ x นะครับนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการจะอินทิเกรตครับ ถ้าเกิดคุณต้องการจะอินทิเกรตนะครับ จากลบ L ถึง L ของ fx dx นะครับ ก็คือเป็นอินทิเกรตจากลบ L ถึง L ของ x dx นะครับ เนื่องจากเราทราบว่าการอินทิเกรตเนี่ย ความหมายของมันก็คือพื้นที่ถ้ามันอยู่เหนือแกน x แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ข้างใต้แกน x ค่าอินทิเกรตออกมาจะเท่ากับลบพื้นที่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสมมติถ้าเราอินทิเกรตจากลบ L ถึง L นะครับ ตรงนี้เป็นลบ L ตรงนี้เป็น L นะครับ คุณจะสังเกตว่าพื้นที่บริเวณตรงนี้ จะเท่ากับพื้นที่บริเวณตรงนี้ เท่ากันเลย แต่เนื่องจากค่า integrate ตรงอุ๊ยขอโทษครับ แต่เนื่องจากเวลาเรา integrate นะครับ integrate จาก ศูนย์ ถึง L ของ fx dx ตรงนี้ออกมามีค่าเป็นบวกนะครับ เป็นบวกครูเรียกว่าบวก a นะครับ แต่พอฝั่งตรงนี้การ integrate ออกมานะครับ integrate จากลบ L ถึง ศูนย์ ของ fx dx ออกมาจะเท่ากับลบ a นะครับ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรา integrate จากลบ L ถึง L ก็ทำให้ตัวนี้ integrate ออกมามีค่าเป็น ศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นเราสรุปได้ว่านะครับ เพราะนั้นสรุปได้ว่าถ้าเรา integrate นะครับจากลบ L ถึง L ของฟังก์ชันคี่นะครับ ฟังก์ชันคี่นะครับ dx จะออกมาเป็น ศูนย์ เสมอนะครับ เป็น ศูนย์ เสมอ ในทำนองเดียวกันถ้าเราพิจารณาฟังก์ชันคู่ครับ ฟังก์ชันคู่ยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ ฟังก์ชันพาราโบลาเมื่อกี้นะครับ อ่า y เท่ากับ x กำลังสอง สมมติเราต้องการจะ integrate จากลบ L ถึง L เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นความหมายของมันก็จะเป็นพื้นที่ใต้เส้นโค้งตัวนี้ คุณจะเห็นว่าพื้นที่สองส่วนนี้นะครับ จะเท่ากันนะครับ เนื่องจากกราฟตัวนี้อยู่เหนือแกน x เหมือนกัน เพราะฉะนั้นค่าออกมาเป็นบวกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรา integrate นะครับ integrate จากลบ L ถึง L ของฟังก์ชันคู่นะครับ จะเท่ากับ สอง เท่าของ integrate จาก ศูนย์ ถึง L ของฟังก์ชันคู่ตัวนี้ หรือเราจะเขียนเป็นลบ L ถึง ศูนย์ ของตัวนี้ก็ได้นะครับ มันจะทำให้เราคำนวณได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะแทนที่เวลาเราแทนค่า upper lower นะครับ จากที่เราแทน lower limit นะครับ เป็นลบ L และ upper lower เป็น L แทนค่าบางครั้งสับสนยากนะครับ แต่ถ้าเราแทน lower เป็น ศูนย์ การคำนวณมันจะง่ายขึ้นคุ้นเคยขึ้นแค่นั้นเองนะครับ นี่ก็คือประโยชน์ของเอ่อเอ่อฟังก์ชันคู่ฟังก์ชันคี่นะครับอายกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นเขาให้ integrate ตัวนี้ครับ integrate เอ่อฟังก์ชันอะไรดี สมมติจากลบลบสิบถึง สิบ ของฟังก์ชัน x คูณกับ sin x dx เนื่องจากว่าฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ฟังก์ชัน x เป็นคี่นะครับ sin sin ตัวนี้ก็เป็นคี่เหมือนกัน คี่คูณคี่ออกมากลายเป็นคู่ครับ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น integrate ตัวนี้เราสามารถตีเป็น สอง เท่า integrate จาก ศูนย์ ถึง สิบ ของ x sin x ได้เลย โอเคไหมครับ มันจะทำให้คำนวณง่ายขึ้นนะครับ integrate ตัวนี้ก็ใช้ by part ไปได้นะครับ นี่ตัวยกตัวอย่างครับ จะไม่ ต่อไป integrate ครับ สมมุติว่า integrate เราต้องการจะ integrate ฟังก์ชันไหนดี สมมุติว่าเราต้องการจะ integrate ก็คือลบ pi ถึง pi ของ sin x คูณกับ cos x dx นะครับ เราทราบว่าฟังก์ชัน sin x ตัวนี้เป็น odd แล้วก็ cos เป็น even even นะครับ เพราะฉะนั้น odd คูณกับ even ออกมาเป็น odd เพราะฉะนั้น integrate odd จากลบ L ถึง L ก็มีค่าเป็น ศูนย์ เห็นไหมครับ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นก็เป็นค่าได้ง่ายขึ้น หลักการตัวนี้นะครับเอ่อ odd even function และการ integrate ตัวนี้จะมีประโยชน์มากตอนที่เราศึกษาเรื่องอนุกรมฟูเรียนะครับ เดี๋ยวเราจะมากล่าวต่อไปการพูดถึงการหาสัมประสิทธิ์ของอนุกรมฟูเรียในครั้งต่อไปนะครับ โอเคครับ วันนี้ไว้แค่นี้ครับ